นอกจากเราจะวิจารณ์รัฐบาลวิจารณ์คนที่มีอำนาจและบริหารจัดการไม่เป็น ใช้การเมืองไปนำวิกฤตใช้การเมืองไปนำการบริหารจัดการวิกฤต ซึ่งเป็นเรื่องผิดพลาดของนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีอย่างยิ่ง ใช้การเมืองยังไงใช้การเมืองตรงที่ว่าการมอบหมายบุคคลซึ่งไปบริหารจัดการซึ่งไม่ตรงกับภารกิจที่เขาจะต้องปฏิบัติ เรื่องนี้ฉันจะพูดแค่นี้แต่เป็นเรื่องที่นายกรัฐมนตรีจะต้องไปนั่ง อธิบายเอง อันนี้เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองหลังจากนี้จะเป็นยังไงทุกคนฟังอย่างนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลอนุทินหรือเป็นรัฐบาลชุดใดก็ตามแต่ หลังจากน้ำลดแล้วมีตอผุดเยอะแยะมากมายสิ่งที่จะต้องเร่งด่วนที่สุดจากครม.และรัฐบาลชุดนี้ที่จะเยียวยาจัดการได้ถ้าไม่จัดการอย่างเร็วรี่ อนุทินชาญวีควรจะลาออกเป็นคนแรกเพื่อรับผิดชอบเส้นสังเวยต่อการแก้ปัญหาวิกฤตผิดพลาดนี้ อย่างแรกที่รัฐมนตรีและรัฐบาลควรจะต้องทำคือเร่งประชุมครม.ในสัปดาห์หน้า เสร็จแล้วอนุมัติงบประมาณทันทีเพื่อช่วยฟื้นฟูหาดใหญ่ อนุมัติงบประมาณให้กับพี่น้องประชาชนทุกหลังคาเรือน ตอนนี้ที่ระบุบอกว่า ศพละ2 ล้านบาทนั้น รีบออกมาพูดทำอะไร ทำไมยังไม่รอการประชุมครม.ก่อนที่รีบออกมาพูดเพราะอะไรเพราะโดนด่าเยอะและจะเอาเงินมาปิดปากประชาชนใช่ไหม โดนด่าอย่างหนักมากจะเอาเงินมาปิดปากประชาชนใช่ไหม